คำเตือน
คลิปวิดีโอ
ตัวนี้จัดทำขึ้น
เพื่อความบันเทิง
อาจมีถ้อยคำหยาบ
คายไม่แนะนำให้
ทำตามโปรด
ใช้ท่าจักรยาน
อากาศในการ
รับชม
กราบสวัสดียินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านและ เอฟ ซี ทุกคนสู่ channel สายบ้านส่งเฮียกันด้วยนะครับ มา กลับมาอยู่กับแอดอีกหนึ่งคลิปนะครับเป็นคลิปเย็นเนาะก็คลิปนี้แอดยังอยู่กับโรม่า xo นะครับนะแล้วก็คลิปนี้มากับทุนห้าร้อยเอ็ดบาทนะครับนะในช่วงเวลาตอนนี้ก็ สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาทีนะครับนะ มาก่อนจะไปรับชมรับฟังยังไงฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดทำคลิปต่อๆไปด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยก็ไม่แนะนำให้ทำตามเนาะรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นแล้วกันนะครับ มา มาดูกันว่าเย็นอ่าเย็นวันเสาร์นะจะเป็นยังไงนะ มา วันนี้ก็จะพาไล่ bet เหมือนเดิมครับเป็นอ่า step เฮียเองนะจ๊ะเปิด auto turbo bet สิบห้าก่อนสักสิบรอบแล้วกันนะครับนะเออแล้วจากนั้นเดี๋ยวเราจะไปไล่ bet กันเป็น อ่าวันนี้จะมาพาโดด bet นิดนึงนะครับนะ อ่าจะเป็นสี่ห้า อ่า สี่ห้าหกสิบครับเฮ้ย เออใช่สี่ห้าหกสิบ อ่า สิบห้าสี่ห้าหกสิบครับนะจะอยู่อ่าสาม bet นี้แล้วกันแล้วดูทุนอีกทีนึงครับ ทุนที่เหลือเต็มเครื่องไปดิเออดูทุนอีกทีว่า จะไปต่อถึงได้แล้วห้าสิบไหมนะเออเพราะแอดจะโดดข้ามสี่อ่า แอดจะโดดข้ามสามสิบกับ อ่า สามสิบกับหกสิบนะครับนะเออ มามาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะ บื้บ อ่ะ ไปครับปิดโบครับ สี่ห้าไปจ้ะ ก็เอาง่ายๆเหมือนอ่าเหมือนกด สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เนาะ แล้วก็กระโดดข้าม bet หนึ่ง เออมามาดูว่าจะเป็นยังไงนะ step นี้เป็น step เดิมนะครับของแอดนะเออคือไม่ฟันสองไม้ขยับนะครับ มีต่อไหมจ๊ะ แล้วก็ไม่เปิดโบนะครับนะจะสลับเปิดโบก็คือสิบห้า auto turbo นะครับนะ เอออาจจะมาวนอีกถ้ามันตึงๆเนาะ ซึ่งเอาจริงๆวันนี้แอดว่ามันก็ดูค่อนข้างตึงนะครับนะ ดาบมาช่องแรก นี่ไง เออ มาไปกันต่อครับ ซ้ำไปดิ โอเค ก็ยังสองไม้ฟันอยู่นะครับนะ ยังไม่ได้ขี้เหร่มาก แต่ก็ อืม พอไปได้พอไปได้แอดว่าน่าพอไปได้ มันจะเป็นยังไงต่อนี่สิ หลังจากนั้นเออ เสียดายโล่นะไม่เต็มนะ เนี่ยลายมันกักๆนะครับนะ อือหือลายกักๆเจอโบนัสสักทีนะรู้เรื่องเลยอ่ะอุ้ยนี่ไง อ่ะอย่างน้อยๆก็ได้แจกันเต็มเครื่องนะครับนะถึงโล่จะอ่าถึงโล่จะไม่เต็มเนาะ มา ดาบมาเลยโล่มาโอ้ยลงมาไม่สุดว่านะ อ่าไปกันต่อครับสี่ห้านะจ๊ะ อ่าโล่มาต่อไหมโอ้ยสวยครับลายบนเต็มเครื่องไปจ้ะ มา ดาบมาเลยมาสองสามอืม โอ้โห แมโล่ ลายมันกักๆเนาะดูแบบ ไม่สุดอ่ะ เออไม่สุดอ่ะ ซ้ำครับ โอเคอุ้ยก็ยังฟันอยู่นะครับนะเออก็ยังถือว่าสองไม้ฟันสองไม้ฟันเนาะ ไม่ได้ ไม่ได้หายจนเกินไป มา ตึงๆอย่างนี้ขอโบนัสสักรอบหนึ่งได้ไหม เออแหม โลซ้ำครับ ปึ๊บปั๊บ ขออีกที ปึ๊บปั๊บอ่ะไม่มาขยับครับข้ามหกสิบนะไปเจ็ดห้าเลยนะครับนะ อือชะ อ่าจะเป็นอย่างไร จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวได้รู้ครับ <laughs> เจอกันบัตรช่องสามลูกสวยๆฟึบสวยงาม free spin ไป ฟรีโง่ๆไปเอางุ่นมาอุ้ยเกือบโง่ ปะโถ ไปต่อครับเจ็ดห้า อืมเกือบเต็มเครื่อง มา อย่างน้อยๆก็ได้องุ่นต่อแล้วกันนะเอออุ้ยสวย เอ่อแต่ลายไปต่อถ้าจะยากอะเด นะฮะอืม แหม่ข้างบน อ่ะไม่เป็นไรครับไปกันต่อนะเจ็ดห้านะจ๊ะ แหม่ตึงๆอย่างนี้ขอโบนัสสักรอบ ขอโบนัสสักรอบ เออ อ๋อฮะ แหม ไปกันต่อครับ ซ้ำไปสิ อ่ะโอเคไม่มากลับไปตั้งสิบห้าใหม่แล้วกันนะเออ เป็น auto turbo นะครับนะสิบรอบไปจ้า อุ้ยมงปาร์ติโถ โอ้โห ลายมันอ่า โคตรกักอะ <laughs> เออมีลายดาบลายนั้น bet สิบห้าดอกเดียวนะครับนะที่ลงมาแบบตูมๆเลยนะ เออมาแบบ กราฟเดียว จบเลยอ่ะ อืมอือ เนี่ย ลายค่อนข้างกักเนาะ จะเป็นอีกหนึ่งคลิปที่จะ เอ่อเสียอีกหรือเปล่าเอออ่ะ อืมโล่อือองุ่น อ่ะ ไม่เป็นไรครับอีกหนึ่งรอบ มา โอเค ค่อนข้างตึงนิดนึงเนาะ เลยครับสี่ห้าไปจ้ะ โอเคซ้ำไป โอ้โห ยาวละมั้งไปครับเจ็ดห้า โอ้โห ไม่เต็ม เกือบ เกือบเต็ม อ่ะได้อีกทีนึงอ่ะ นะถ้าไม่มาก็ต้องกลับไปวนสิบห้าแล้วครับนะ โอเครู้เรื่อง โอ้ยนะอ่ะกดเองแล้วกันนะ ซ้ำไป โอเค ยังไม่มาปิดโบครับ น่าจะไม่มาละน่าจะ น่าจะหายแล้วนะครับนะ เออ ไม่โบบาเลยนะวันนี้ เอาแจกกันไปช่วยชีวิตหน่อยลูกช่องสาม บึ๊บไม่บึ๊บไม่บับไม่ปั๊บไม่ เฮ้นะ มาแจกกันมาลูกมาช่องสาม อีกทีฟึบยัง ยังกักอยู่นะ อ่ะแล้วก็สุดท้ายท้ายสุดโบนัสลงเสย โอ้ยมึงมาลงเอาสิบจุดห้า <laughs> เออปั่นสี่ห้าปั่นเจ็ดห้าอยู่ตั้งนานนะครับนะ อ่ะอย่างน้อยๆก็ได้เห็นโบนัสกันอีกแล้วเนาะเออมามาดูกันว่าจะเป็นยังไง แม่ โอ้โหดอกแรกก็โล่เลยครับนะ โอเค เมื่อกี้อาดาบออกขวานะ เราจะย้อนสอนครับเราจะไปซ้ายครับ เอ่อรอจังหวะนิดนึงแอดชอบให้มันหลับตาก่อนโอ้โหนี่ไงย้อนสอน โล่สองดอกรับประทานไปดิเออ เฮ้ยมึงต้องจ่ายมั่งนะ ทำเป็นเล่นไปจะไม่จ่ายเลยเหรอ ป่ะโอ้โหโล่สามดอกเข้าให้เป็นไงครับ เบ็ดสิบจุดห้าจ้ะพี่น้อง โอ้ อ่ะซึ้งซึ้ง ซึ้งจริงๆ <laughs> อ่ะ แอร์ขอขยับกลับไปสิบห้านะครับนะ มา กดโบครับแต่กดเองครับมา อ่ากลับมาใช้เป็นอ่าสเต็ปไม่ฟันสองไม้นะ แล้วเราจะขยับครับได้สี่ห้าทีนึงอ่ะ ไปจ้า บึ๊บบับโอ้โหเบาไปเจอกันมา เจอกันลูกช่องสามฟืบสวยครับ ขอดาบช่องสาม มา ฟืบพับเอาโล่สวยครับลุ้นดาบครับเข้า free spin มา โบนัสมาแล้ว free spin ต้องมาแล้วล่ะต้องมาแล้วล่ะมา เอา เออ แม่มามันเอาท้ายเกม อุ้ยมง อ่ะโอเคก็อย่างน้อยๆก็ได้เห็น free spin ได้เห็นโบนัสนะครับนะ ถึงจะ อ่ะสี่ฟรีครับ bet สี่ห้าไปจ้า มาดูกันว่าจะฟื้นไหมอุ้ย ไม่ขยับมาอีกอย่างละช่องละครับเออ อืมไปต่อใจสามรอบ บึ๊บบึ๊บสิงโตสองช่องมา เอ่อโล โลลูกโอ้โหสิงโต อือหือมา อย่างน้อยก็ยังพอได้ไปต่อครับ ถือว่ายังพอได้ไปต่อมา มาดูว่าจะฟื้นไหม เออ หลังจากทำคลิปสั้นๆมาหลายคลิปนะ คลิปนี้แอดว่าน่าจะยาว น่าจะยาวประมาณนึงอ่ะ เออ <laughs> โอเคครับ ไม้สุดท้ายตามสเต็ปโรม่านะครับนะ เออ อ่ะ ไปกันต่อสี่ห้านี่แหละครับ บื้อบับ บื้อบับเต็มเครื่องไปดิ มา เอา เอาดิ โล โล อืม ขาดช่องหนึ่ง ไป องุ่นช่องสอง ฟึบ อ้าว สวยครับอย่างนี้ ลุ้น free spin อีกหนึ่งไม้ มา จ่ายมาลูก จ่ายมาลูก จ่ายมาสี่ ห้าฟรีไปโล โลมา เจอกัน โลมา สวยครับ ห้าฟรี สิบฟรีไป สิบ สิบฟรี เจอกัน เอา สิบฟรี ยี่สิบฟรีไปเลย เจอกัน ฟึบ โอ้โห ช่องเดียว แม่ เออ มันว่ะ เอ้ย มามันท้ายเกม อ่ะ รอบนี้สิบฟรีครับ เป็นสี่ห้า ไปดูนะครับ ไปจ้า ปึ๊บปั๊บ ปึ๊บปั๊บ อืม ดาบมาลูกมาช่องแรก สวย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  ไม่สวยแล้ว ไปต่อครับ สิงโตเต็มเครื่องไปใส่ แก้ว เออเฮ้อ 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 แตกเสยว่ะเฮ้ย เอาได้ ได้มงอีกสี่ช่อง เอาว่ะ เอาว่ะ เกี่ยวครับ มาดาบ เมกาวิน โอเค ไม้เดียวรู้เรื่อง โอเค มา ขอต่อครับ อุ้ย อืม มา อ่า ดาบไปลูกไป ดาบไม่มาก็โล่มาโอ้โหดาบย้อนสอน ไปต่อครับ อุ้ย โบนัส มาเข้าโบนัสใน free spin นะรู้เรื่องอ่ะ เออ มา แจกกันลูก ซื้อ ไม่พอ แม่ขาดช่องแรกนะครับนะ อ่ะ ไปอีกสามฟรีครับ อีกสามฟรี โอ้โห กาก้า โอ้โห หลายโคตรกักเลยอะ โอ้ย ตามสเต็ปโรม่านะ ขออีก อีกสามสิบได้ไหม นะ อ่ะ ถ้าไม่ได้ก็ ได้ไหม เอ่อ โอ้โห อือหือ ไป ไม่ได้ก็ อ่ะ พันสามแล้วกัน แม่ โอ้โห หาเอ้ย ทั้งสองร้อย <laughs> อ่ะ โอเคครับ เออ เนี่ย เออ มากับความชิบหายจริงๆนะครับคำว่า อีแค่สามสิบ อีแค่ อีแค่แค่เนี้ย เออ มันทำให้เรา เออ ศูนย์ไปได้ สองร้อยเลยนะ อ่ะ เอ่อ เอาเป็นว่าแค่นี้แล้วกันนะครับนะ ก็ แม่ ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับที่อ่ามันท้ายเกมจริงๆนะเออตีท้ายเกมจริงๆแอดบอกแล้ว เกมยังไม่จบครับอย่าเพิ่งนับศพทหารนะเหลือสิบ อ่าสิบจุดห้า สิบบาทสุดท้ายกลับมาได้พันสามครับนะเออก็สำหรับคลิปนี้ก็กำไรจริงๆก็เกือบได้พันนะครับเมื่อกี้แต่ว่าแอดไม่ต่อแล้วล่ะก็ มันเกือบหมดแล้วมันกลับมาแล้วอะมันให้มาแล้วอะต้องเอาครับไม่เอาไม่ได้แล้วอ่ะโอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับนะถ้าชอบก็กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้อาร์ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยก็ไม่แนะนำให้ทำตามนะครับนะรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นแล้วกันนะครับเออมาเอาไว้เจอกันพรุ่งนี้ครับคลิปนี้แอดต้องไปก่อนแล้วครับ See you bye.